สัมพุทธัสสะ พุทธังล้ำเลิศเปิดจักรวาลัง ธัมมังล้ำเลิศเปิดจักรวาลัง สังฆังล้ำเลิศเปิดจักรวาลังอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุสังโสอิอิโสตังพุทธปิ จุดแล้วปักเลยจ้ะปักปักไปเลยเดี๋ยวผมจะนำบูชาแม่ธรณี แล้วก็มาจุดข้างบน เออเอาเอาเทียนสองเล่มมันออกมาเออไปจุดที่ต้นที่จุดโน่น จุดเทียนซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็จุดธูป
ขึ้นไปเดี๋ยวจะถือไปให้
ที่ ที่สิบหกดอก
นี่สิบหกดอก
เออที่ละสิบหกดอก
สิบหก
จะเป็นเก้าอี้หรืออะไรก็ได้เนาะเอามายืนตรงนี้ นั่งตรงนี้ เจ้าของ เอาบูชาพระ ลูกๆหลาน
บูมเบมจ๋ามา
มา
เออบริวารทั้งหมดนะ
มา น้อยพัน มาออกมาแล้ว
เมื่อพร้อมแล้วให้บูชาพระนะ ให้ว่าตาม
พี่น้อยอะพี่น้อย
อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเล
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อืมให้ใครเอามีดเปิด ไอ้มะพร้าวที่แม่ธรณีหน่อยสิ
มีดอยู่ข้างใน
มีดวางอยู่ตรงโต๊ะนู่นน่ะโต๊ะ
แล้วกันโอเคไม่เป็นไร แม่ธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าข้า เมื่อแม่อยู่แล้ว ลูกขออัญเชิญ แม่พระธรณี รับโภชนาหาร ทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมทั้งเปิดธรณี ให้ปวงเทพเทวา เสด็จมาเป็นประธานในพิธี ให้พิธีนี้ เกิดความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทิน โอมศิวะนารายณ์ ลูกขอเบิกเลิกเบิกชัย ขอท่านเท้าไทย สิ่งใดอันประเสริฐณศิวะนารายณ์ ขอบารมี แม่พระธรณี เปิดธรณีณการบัดนี้ อินทรีนวันตสโน โอมะปติ อินทราอินพรหม อินสะ แม่ทั้งห้าพระองค์ ขอจงมาชุมนุมห้อมร้อม ขอบารมี แม่พระธรณี จงเปิดธรณี ด้วยณการบัดนี้ ลูกจะทำการสิ่งใด ขอให้สำเร็จ ลุล่วง ไปด้วยดี ทุกประการ เจ้าทุ่งเจ้าถ้ำ เจ้าที่เจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา อีกทั้งพระยายมในล่าทั้งหลาย มาชุมนุมห้อมล้อม ประสิทธิประสาทพร ให้กับข้าพเจ้า นายสุภวัฒน์สิริชื่นสุวรรณ
นายสุภวัฒน์
พร้อมด้วยครอบครัว
พร้อมด้วย
ลูกหลาน
ลูกหลาน
บริวาร
บริวาร
เจ้าของบ้านเลขที่
เจ้าของบ้านเลข
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
ขอจงเปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดงาน ให้ไหลมาเทมา อย่างบ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดนี้ อย่างไม่ขาดสายขอโภคทรัพย์ จงบังเกิด ขึ้นกับข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า เงินทอง จงเกิด กับข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า และบริวารข้าพเจ้า งานและเงิน จงหลั่งไหล
จงหลั่ง
เข้ามาหาข้าพเจ้า
เข้ามาหาข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
และบริวารของข้าพเจ้า
และบริวารของข้าพเจ้า
เจ้าของบ้านเลขที่
เจ้าของบ้านเลขที่
สามสิบเจ็ด นี้
สามสิบเจ็ดนี้
อย่างไม่ขาดสาย
ยังไม่ขาดสาย
โอมประสิทธินารายณ์
โอมประสิทธินารายณ์
ลูกขอเลิกชัยเบื้องบน
ลูกขอเลิกชัยเบื้องบน
จงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศ
จงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศลงมาจุ
ลงมาจุติ ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ทำพิธี
ทำพิธี
ณบัดนี้เถิด
ณบัด
ภูมิมัสมิง
โอมมัสมิง
ทิสาภาเค สันติเทวา
สันติ
มหิทธิกาเต ปิตุมเห
ปิ
อนุรักขันตุ
อนุรักษ์
อาโลคเย
อาโล
นะสุเขนะจะ
นะสุเขนะจา
อิติสุกโต
อิติสุข
อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ
นะโม
พระภูมิเทวา ขมามิหัง อัคคี พาหู ปุผัง อหังทัตตวา แห่งวิญญาณ บุพชน ต้นตระกูล อภิปูชยามิ ข้าแต่เจ้าที่ทั้งหลาย เป็นหญิงก็ดี
เป็นหญิงก็ดี
เป็นชายก็ดี
เป็นชายก็ดี
เป็นเด็กก็ดี
เป็นเด็กก็ดี
เป็นผู้ใหญ่ก็ดี
เป็นผู้ใหญ่ก็ดี
ที่ข้าพเจ้ารู้จักนามก็ดี
ที่ข้าพเจ้ารู้จักนามก็ดี
ไม่รู้จักนามก็ดี
ไม่รู้จักนามก็ดี
ที่เป็นเจ้าที่
ที่เป็นเจ้าที่
ดูแลรักษา
ดูแลรักษา
สถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้
ของข้าพเจ้าแห่งนี้
ของข้าพเจ้าแห่งนี้
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้มีความกตัญญู
ได้มีความ
ตอบสนอง
ตอบสนอง
ต่อท่าน จึงตั้งศาล
จึงตั้ง
พระชัยมงคล
พระชัยมงคล
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
และตั้งศาล
และตั้ง
เจ้าที่
เจ้า
ขึ้นในสถานที่
ขึ้นในสถาน
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
สามสิบเจ็ด แห่งนี้
สามสิบเจ็ด
ข้าพเจ้าจึงขออัญเชิญ
จึงขออัญเชิญ
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ให้ไปอยู่ในรูปนาม
ในรูปนาม
ของยายกุลา
ยาย
ตากุลี
ตา
พ่ออ้นแม่จัน
พ่อ
หรือยายถุงเงิน
ยาย
ตาถุงทอง
ตา
ขอจงเรียกทรัพย์
ขอจงเรียกทรัพย์
เรียกเงิน
เรียกเงิน
เรียกงาน ให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด นี้ อย่างไม่ขาดสาย ขอพระชัยมงคล พระภูมิเจ้าที่ จงช่วยดูแล รักษานิวาสสถานบ้านเรือน
นิวาสถานบ้านเรือน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ทรัพย์สินของข้าพเจ้า
ทรัพย์สินของข้าพเจ้า
และบริวารของข้าพเจ้า
และบริวารของข้าพเจ้า
ขอจงดูแล
จงดูแล
รักษาด้วย
รักษาด้วย
จงบันดาลโชคลาภ
จงบันดาลโชคลาภเงินทอง
เงินทอง และก็งาน
และก็งาน
จงหลั่งไหล
จง
เข้ามา
เข้ามา
อย่างไม่ขาดสาย
อย่างไม่ขาดสาย
ด้วยเทิน ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพรพระชัยมงคลและเจ้าที่เจ้าทางขอจงเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง
ด้วยเทอญ
อิติปิโสภควาเมยข้าพเจ้าจิตมีโลกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วประนมน้อมนมัสการข้าพเจ้าขอรำลึกถึงคุณบิดายี่สิบเอ็ดมารดาสิบสองคุณแม่พระโพธิศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปด คุณพระสงฆ์เจ้าสิบสี่คุณอุปชาครูอาจารย์สามสิบคุณแม่พระธรณียี่สิบเอ็ดคุณแม่พระคงคาสิบสอง คุณพระเพลิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณอากาศสิบคุณอักขระสามสิบสองคุณพิศวาสคุณปัสสวาสคุณนดวงแก้วสามประการคุณปัญญายาณคุณโสดาคุณทักขินาคาคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งจึงเป็นเก้าคุณนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประการที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนทุกสิ่งประสานจงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าคุณพระอาทิตย์หกพระจันทร์สิบห้าพระอังคารแปดพระพุธสิบเจ็ดพระพฤหัสบดีสิบเก้าพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดพระเสาร์สิบพระราหูสิบสอง พระเกศเก้าท้าวเวสสุวรรณเรืองเดชพระนเรศพระนารายณ์พระพิรุณโปรยปลายกระแสสิงห์คุณอินทร์คุณพรหมคุณยมการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคาพระฤาษีนารอดฤาษีนารายณ์ฤาษีกาลยโกฏฤาษีทัศนมงคลเพชรรู้กันนักศิษย์วิทยาพระอินทร์สวน ผู้เป็นเจ้าฟ้าขอจงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั่วพื้นปัตตภีดลภพภูฤาษีทั้งร้อยแปดตนจงบันดาลดลด้วยสรรพสิทธิวิทยาพระครูพาพระครูเท่าครูฟักอักษรสถาพรเจ้ากรรมสิทธิ อิติปิโสภควาขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขอเชิญพระพรหมเสด็จไปอยู่เบื้องบ่าซ้ายขอเชิญพระนารายณ์เสด็จไปอยู่เบื้องบ่าขวา ขอเชิญพระแม่คงคาจงมาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพลายจงมาเป็นลมปากขอเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญพระการจงมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดพรายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีทามิได้ประมาทพลาดพลั้งเดชะคุณครูแต่หนหลัง พระปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนจงบันดาลดลด้วยสรรพสิทธิวิทยาพระครูพาพระครูเท่าครูพักอักษรสถาพรจงกรรมสิทธิโอมครุเทวานามามิข้าพเจ้าขอยอกรอัญชุลียินดีเคารพคณะรบครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนและปัจจุบันครูยันครูคาถาครูนโมกขอกกาอักขระขอนใจจเจจบบทที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนและศึกษามา ขอเชิญครูบาที่ยายทั้งหลายนั้นขอจงมาชุมนุมกันในสถานที่อันเป็นมงคลณที่แห่งนี้สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตลังสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิกัมมังประสิทธิเตสัพพะสิทธิภวันตุเมเอหิจงมาเอหิจงมาเอหิจงมาอหังวันทามิ ปูรัสมิงทิสาภาเขสันติภูตามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาอาคเนรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจาทักษิณรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจา หรดีรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจาปราจิมรัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจาพายัพรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจา อุดรรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจาอีสานรัสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจาปุริมาทิสังทัตตละโถทักขิเนยวิรุณหโกปจิเมนวิรูปโกกุเวโลอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาโลกปาลายสัตติโนเตปิตุเมอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจาอาภาสถาจะภูมิถาเทวานาคามหิติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจา สลัชชังสเสนังสพันธุงนลินทังปริตานุภาโว สัทธาลักขตุ เตผลิตวานาเมตังสเมตาภทัน ตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน โตสาธุสักเพกาเมจลุเปคิลิสิขลาตเตจันตลิเคหุยมาเน ทีเปละเทจะคาเมตลุวนาคาหะเนเคหะวัตุมหิเขเตภุมมาจยันโต เทวาชลาทลวิสเมยัคขคันทัพพนาอาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวจนังสาทโวเมสุนัน โตธรรมสวนกาโลอะยัมพทันตาธรรมสวนกาโลอะยัมพทันตาธรรมสวนกาโลอะยัมพทัน ตา สาธุสาธุสาธุสักโกเทวินโทข้าพระเจ้าขออัญเชิญท้าวสักกะองค์อมรินทร์อินทราธิราชเจ้าจอมโลกโลกาพร้อมเทพพระยดาเจ้าทวนถูกสถานพิมานแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาววดึงทั่วถึงสิบหกห้องช่องชั้นฟ้าในแสนโกฏจักรวาลเมื่อได้สดับสารตามทิพยโสตขอจงโปรดมาร่วมอนุโมทนาสาธุการขอจงมาเป็นสักขีพยานและมาเป็นประธานในพิธีข้าพระเจ้าขออัญชุลีอัญเชิญท้าวพิฆเนศวรพระวิษณุกรรมเพชรฉลูกันปัญญาสดและไกลสอนข้าพระเจ้าขออัญเชิญเสด็จลงมาคุ้มครองและป้องกัน สัพพยันตรายอย่าได้มากำกลายในพิธีมงคลในครั้งนี้ด้วยว่าวันนี้นายสุภวัฒน์สิริชื่นสุวรรณพร้อมด้วยบริวารและบุตรหลานได้มีความกตัญญูตอบสนองต่อพระชัยมงคลพระภูมิเจ้าที่จึงตั้งศาลพระชัยมงคลและศาลเจ้าที่ขึ้นสองหลังดังข้าพระเจ้าจะอ่านองค์การอัญเชิญเทพพระยดาเจ้าทั้งหลายพระนารายณ์เป็นทิบดีพระอินทร์สวนผู้มีศักดาเดชเป็นจอมมงกุฎเกตไกลเลิศลาข้าขออภิวาทวันทานิยบูชา อันหนึ่งพระอุมาควดีมีสีเฉลิมโลกขอจงมาช่วยดับโศกให้เสื่อมหายอันหนึ่งพระเพลิงพระพรายพระพรหมพระยมพระการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีเจ้าที่เจ้าทางพระสุริยจันทร์เจ้าทั้งสิบสองพระองค์อันทรงมเหสรข้าพเจ้าจะขอยอกรขึ้นเหนือเสียนต่างธูปเทียนชวาราปรารถนาตามถวายมีข้าวตอกดอกไม้ปลายบุพา ช่อคันธาอรชรบวรราชวัตรธงฉัตรธงชัยพรประสิทธิ์ด้วยมนต์ยฤทธิ์จงประสิทธิ์แก่ข้าพระเจ้าผู้อาราธนามา จึงขออัญเชิญเทพพระยดาเจ้าทุกชั้นฟ้าทุกราศีมาโปรยข้าวตอกดอกไม้ประทานพรให้สถานที่นี้บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดนายสุภวัฒน์สิริชื่นสุวรรณพร้อมโดยบริวารจงเกิดเงินเกิดทองเกิดโชคเกิดลาภเกิดงานหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายจนกินไม่ไหวใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและก็ปัจจุบันหวานนะครับหวานโปรยตั้งแต่หน้าบ้านเราหวานเข้ามาขอเงินทองและงานจงหลั่งไหลเข้ามานะครับและโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับโปรยตั้งแต่หน้าบ้านเราเข้ามาประตูประตู
ให้ลูกถือให้ให้ลูกถือให้
หวาน
จ๋าก็ช่วยพ่อ
อธิษฐานจิตขอเงินและทองและงานสิ่งที่ปรารถนาจงหลั่งไหลเข้ามาบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดนี้อย่างไม่ขาดสาย
ช่วยพ่ออธิษฐานด้วย
หวานไหลให้ไหลเข้ามาเลยนะครับให้ไหลเข้ามาเลย แล้วก็โปรยไปที่ฐานพระภูมิ หลั่งไหลเข้ามาบ้านเราให้หลั่งไหลเข้ามางาน ทั้งงานและเงินขอให้ดอกไม้ทุกดอกกลีบกุหลาบทุกกลีบกลีบดอกดาวเรืองทุกกลีบกลายเป็นเงินเป็นทองกลายเป็นเพชรกลายเป็นงานหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายจนกินไม่ไหวใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและก็ปัจจุบัน สาธุสาธุสาธุณบัดนี้ข้าพเจ้า จะอ่านองค์การอัญเชิญพระชัยมงคลพระภูมิเจ้าที่ซึ่งเจ้ากรุงพาลีได้ประทานมาขณะนี้พ่อปู่ชัยมงคลยังสถิตอยู่ยังภูมิประเทศเขตธรณีสถานหรืออยู่ณสถานที่แห่งใดก็ดีด้วยว่าวันนี้ทั้งสองเจ้าของบ้านซึ่งมีนายสุภวัฒน์สิริชื่นสุวรรณได้ตั้งศาลพระภูมิและศาลเจ้าที่ขึ้นสองหลังขอจงมาปฏิบัติพระภูมิเทวาที่รักษาหน้าที่ข้าพเจ้าขออัญชุลีอัญเชิญมาสถิตประดิษฐานขึ้นสู่อยู่ยังศาลที่ตั้งหลังใหม่นี้ภูมิโมเทวาสาลานิยตังจะอาราธนังกโรมิภูมิโมเทวาสาลานิยตังจะอาราธนังกโรมิภูมิโมเทวาสาลานิยตังจะอาราธนังกโรมิขออัญเชิญเสด็จมาสู่ยังศาลนี้เพื่อขอพระพรขอให้ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาเคหสถานและบุตรหลานของท่านให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากทุกภัยโรคอย่าได้มาเบียดเบียนร่างกายและจิตใจครอบครัวของท่านบุตรหลานของท่านและบริวารของท่านขอจงช่วยคุ้มกันคุ้มครองรักษาด้วยช่วยกำจัดผีพูดผีพรายผีเปรตอสุรกายมนุษย์กระขระพฤกษาชาติทั้งหลายที่อยู่ใต้ภูมิและบนภูมิขอจงช่วยกำจัดให้ออกจากที่นี่ราชภัยอัคคีภัยวาตภัยโจรภัยโรคาภัยอุบาทภัยทุกอย่างทั้งหลายต่างๆนานาอย่าได้มาบีทาเป็นอุบาทขอจงช่วยกำจัดให้ขาดอย่าให้มีอาสนีบาทฟ้าอย่าได้มาฟาดในสถานที่แห่งนี้ขอให้พระชัยมงคลพระภูมิเจ้าที่จงรักษาหน้าที่นี้ให้ตลอดกาลทุกโศกโรคภัยที่มีอยู่ในร่างกายและจิตใจของบุคคลใดที่อยู่ในสุภวัสถานแห่งนี้ก็ขอจงช่วยกำจัดปัดเป่าให้ปราศจากหายสิ้นไปด้วยดีด้วยเถิดและขอพระพรชัยขอให้เจ้าของบ้านทั้งครอบครัวเรือนจงมั่งคั่งไปด้วยเงินทองทรัพย์พัสดุขอให้เนืองนองพร้อมทั้งยศถาขอให้เจริญวัฒนาถาวรณบัดนี้ขอให้อายุจงยืนยงพร้อมพงเผ่าบริวารบุตรหลานเหลนแซ่ซองสรรเสริญโสดถีโสดถีพระชัยมงคลจงประสิทธิจงประสิทธิจงประสิทธิพระวันตุเม เอหิจงมาเอหิจงมาอะหังวันทามิไปจุดเทียนต้นนั้นอีกอีกอีกที สาธุสาธุสาธุตู่ข้าขออัญเชิญสู่เจ้ายายกุลาตากุลีพ่ออ้นแม่จันที่เป็นเจ้าที่ณบัดนี้ข้าพเจ้าได้มีความกตัญญูตอบสนองตั้งศาลให้ท่านอยู่อาศัยจึงขอให้อัญเชิญจึงขออัญเชิญให้มาอยู่ในรูปนามของยายกุลาตากุลีพ่ออ้นแม่จันหรือยายถุงเงินตาถุงทองขอจงเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเรียกงานให้หลั่งไหลเข้ามายังบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดนี้อย่างไม่ขาดสายด้วยว่านาย สุภวัฒน์สิริชื่อสุวรรณนั้นได้มีความกตัญญูตอบสนองต่อท่านจึงร่วมกับ ลูกหลานตั้งเครื่องสารพันนานาเพื่อบูชาและสังเวยตั้งตามเฉลยวัฒนน้อมสุคนปนเครื่องหอมประพรมให้ได้ตั้งใจบรรจงเป็นพิเศษขอให้เสด็จขึ้นประทับยังพระปราสมดังเจตนามโนสารบวงสรวงเทวสการะสังเวยโภชนาหารทั้งคาวหวานอันบริสุทธิ์อุดมเลิศด้วยยินดีขอให้ยายกุลาตากุลีพระอนเมจันจงรักษาหน้าที่นี้ให้ตลอดกาลทุกโศกโรคภัยที่มีอยู่ในร่างกายและจิตใจของบุคคลใดก็ขอจงดูแลรักษาด้วยช่วยกำจัดผีพูดผีพรายผีเปรตอสุรกายมนุษย์กับขะพฤกษาชาติทั้งหลายที่อยู่ใต้ภูมิและบนภูมิขอจงช่วยกำจัดให้ออกจากที่นี่ราชภัยอัคคีภัยวาตภัยโจรภัยโรคาภัยอุบาทภัยทุกอย่างทั้งหลายต่างๆนานาอย่าได้มาบีทาเป็นอุบาทขอจงช่วยกำจัดให้ขาดอย่าให้มีขอให้ยายกุลาตากุลีพระอนแม่จันจงรักษาหน้าที่นี้ให้ตลอดกาลทุกโศกโรคภัยที่มีอยู่ในร่างกายและจิตใจของบุคคลใดที่อยู่ในสุภวสถานแห่งนี้ก็ขอจงช่วยกำจัดปัดเป่าให้ปราศจากหายสิ้นไปด้วยดีด้วยเถิดและขอพระพรชัยขอให้เจ้าของบ้านทั้งครอบครัวเรือนจงมั่งคั่งด้วยเงินทองทรัพย์วัสดุขอให้เนืองนองพร้อมทั้งยศถาขอให้เจริญวัฒนาถาวรอยู่ณที่นี้ขอให้อายุจงยืนยงพร้อมพงเผ่าบริวารผู้จงรักภักดีปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรไม่มาย่ำยีให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีบารมียิ่งยืนนานชัยมังคลังพระวันตุเต ใช่แต่เท่านั้นข้าพเจ้าขอเชิญท่านท้าวชมพูทวีปเจ้ากรุงพาลีพระภูมิเจ้าที่อันเรืองอำนาจเมื่อได้ยินเสียงก้องร้องประกาศด้วยใจสะอาดปราศจากราคีทั้งแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระเพลิงแม่พระพายที่เคารพอีกทั้งแม่พระโพธิ์ศพและพระพิรุณอันมีพระเดชพระคุณที่ยิ่งใหญ่ข้าพเจ้ามีใจภักดีศรัทธากล้าทั้งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาพญายมราชยมบาลทั้งเทวทูตนายทวารขอจงเสด็จมาป้องกันอันตรายขอให้ปัดโรคปัดภัยปัดเสนียดจันไรบรรดาโชคให้มีชัยข้าพเจ้าใคร่ขอเชิญท่านทั้งหลายให้มาประทับอย่างพระปราพิธีเปล่งรัศมีประทานพรข้าพเจ้าจึงขอวิงวอนขอให้ท่านทั้งหลายมาประทานบ้านเลขที่ทั้งสองตายายและพระชัยมงคลนี้ให้เกิดสิริมงคลเกิดความสมบูรณ์พูนผลเกิดความสมบูรณ์พูนสุขเกิดโชคเกิดลาภตลอดกาลเวลาด้วยเทิน สีสีสุภมงคลยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกสารทิศเชิญเสด็จมาข้าพเจ้าขออัญเชิญบูรพกษัตริย์ทุกๆสมัยที่เป็นบูรพกษัตริย์ชาติไทยแต่เดิมมาเสด็จมาถึงสถิตคือพ่อขุนศรีอินทราทิตเสด็จมาช่วยเกลือกปราดพ่อขุนเมงรายมหาราชเสด็จมาให้รุ่งเรืองพ่อขุนผาเมืองก็มาปราบภัยลีไปทุกแห่งหนพ่อขุนรามคำแหงเสด็จมาปกป้องพระเจ้าอู่ทองผู้สร้างกรุงศรีอยุธยาก็เสด็จมาให้ทุกท่านทุกคนในที่นี้จงมั่งมีไปทุกส่วนอีกท่านพ่อนเรศวรก็มาปราบภัยดีไปหมดสิ้นอีกท่านพ่อตากสินกรุงธนบุรีทั้งราชวงศ์จักรีท่านก็เสด็จมาคือพระพุทธยอดฟ้ามหาราชท่านได้ทรงสร้างชาติให้เจริญก้าวหน้าพ่อปิยะมหาราชท่านได้ทรงเลิกทาสให้คนไทยทั้งชาติมีความสุขท่านก็เสด็จมาอวยพรท่านพ่อกรมหลวงชุมพรก็มาอวยพรให้สูงศักดิ์พ่อพญาพิชัยดาบหักก็มาช่วยร่ำรวยยิ่งยิ่ง พ่อพันท้ายนรสิงห์ก็มาช่วยให้เจริญดีพ่อพระการชัยศรีก็มาช่วยให้พองผุดพ่อเจตคุปก็มาช่วยให้รือเรื่องพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อหลักเมืองก็มาปกปักรักษาพระสยามเทวาก็เสด็จมาในพิธีมาอวยพรให้นายสุภวัฒน์สิริชื่นสุวรรณเจ้าของบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดและบริวารและลูกลูกเต้า จงมั่งมีเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านเงินทองเข้าบ้านอย่างไม่ขาดสายมีเงินมีงานไหลมาเทมาอย่างมากมายในวันนี้และวันหน้าที่ข้าพเจ้าอัญเชิญบูรพกษัตรามาพร้อมกันเพื่อประทานพรณบัดนี้ สาธุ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 ข้าพเจ้าขออัญเชิญเจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลรักษาสถานที่ตลอดกระทั่งที่ข้าพเจ้ารู้จักนามก็ดีไม่รู้จักนามก็ดีเป็นหญิงก็ดีเป็นชายก็ดีเป็นเด็กก็ดีเป็นผู้ใหญ่ก็ดีตลอดกระทั่งกุมารทุกรูปทุกนามถ้าอาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้บัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญมาพร้อมกันณพระปราพีณบัดนี้ด้วยเถิด จุดธูปกำใหญ่ปักเครื่องสังเวย บายศรีปักสามดอก
เรื่องของเรียน
เอาสามคนนั่นแหละ
ไปช่วยกันค่ะ อ๋อ
เมื่อวันเมื่อวันอาทิตย์
ใบสีปัก
ใครดูในเฟซบ้างไหม บอกว่าปักคนละดอก พูดผิดไปนิดเดียวอะปักซะไม่เห็นสารเลย
เนี่ยปักตามนี้เลยลูก เนี่ยตามของเนี่ย
ปักอย่างละดอกก็พอลูกปักอย่างละดอกก็พอ
อย่างละดอกแล้วใส่ใบสีถึงจะสาย
เออปักมากไปลงไปล้างลำบาก
นี่ก็ปล่อยให้เขาทำ